อืม แรงใช้ได้อยู่โอ้โหโอ้โห อมสระน้ำเล็กอู้ดูปลา oxza ปลาตามกันใหญ่เลยครับ
ว่าอาหาร
<laughs> oxza มันจะชนแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกช่อง oxza 99 ครับวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมา ทำสิ่งประดิษฐ์นะครับ ก็จะมาทำเรือนะครับ สิ่งประดิษฐ์นะครับ ขั้นตอนจะเป็นไงไปชมกันเลยครับ อันดับหนึ่งนะครับ เราก็ต้องทำการเอาของออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ขยะลงไปก่อนนะครับ นะครับ เริ่มแรกครับ เราก็ต้องประกอบก่อนนะครับ ประกอบส่วนมอเตอร์นะครับ ส่วนมอเตอร์ แล้วก็เอาใบพัดของเขานะครับ ที่เขาให้มา เสียบลงไปครับ
เอาทางด้านในอีกด้านหนึ่งทำครับ
ทางในนะครับ ครับพอเราต้องใครนะครับที่ซื้อมาแล้วไม่รู้นะครับ ก็ นี่ครับต้องทะลุอย่างนี้นะครับถ้างั้นมันจะเข้าอย่างนี้ไม่ได้ ใส่เข้าไปอีกครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปครับทะลุแล้วครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาวสองหน้านะครับ ที่เขาให้มานะครับ เราก็เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดลงไปตรงนี้ นะครับ ติดลงไปตรงนี้นะครับ ติดตรงกลางนะครับ ก็จะเห็นรูใช่ไหมครับ เนี่ย เห็นรูนะครับ เห็นรูตรงนี้ นะครับ เราก็จะมีน็อตคู่ให้มานะครับสองอัน ก็ติดลงไปครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ควรที่จะติดให้ตรงนะครับ ถ้าติดไม่ตรงก็คือเอาออกนี่ยากเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องสอดเข้าไปก่อน ตรงนี้ เด็กๆนะครับ ที่อายุน้อยกว่าผมนะครับ น่าจะควรให้ผู้ใหญ่นะครับ ช่วยนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ประคองให้นะครับ
ครับ oxza ถึงขั้นตอนไหนละ
ตอนนี้ผมก็ทำการติดมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ
อืม
ติดไฟกันเลยครับ
อือฮึ
ขั้นตอนนี้นะครับ ผู้ เด็กเล็กนะครับ ก็ ควรที่จะให้เด็กเล็กกว่าผมนะครับ ควรที่จะให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ โอเคครับกาวสองหน้านะครับ
ไอ้สั้นอ่ะเออเอาอันสั้นครับ
อันสองมันมีสองอันแล้วเหมือนกัน โอเคครับ
นี่ครับ
ไป โอเคครับเราก็ทำการลอกแล้วก็ติดเลยนะครับกาวสองหน้า
ติดตรงไหนอะโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ติดตรงนี้ครับตรงที่เขามีขีดขีดให้อยู่
อ๋อ โอเคครับ
ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ไม่มีที่ไทยครับ น่าจะเป็นที่ ต่างประเทศมั้ง
แล้วเราก็จะไปลอยน้ำ
ต่อน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะครับ
แบบจริง
เราก็ลอกอีกด้านหนึ่งมา โอเคครับเดี๋ยวเรานะครับจะต้องทำการติดตรงนี้เลยครับ นี่ใส่ลงไปเลย นะครับ โอเคครับ ก็ นี่นะครับเส้นสีแดงนะครับจะอยู่ทางซ้ายขวามือนะครับ
ยกขึ้นครับ
ขวามือนะครับจะอยู่ทางขวามือนะครับแล้วก็จะมีตรง ร่องนะครับทางขวามือก็สอดเข้าไปเลยครับ ดึงจนสุดครับ แล้วก็ สอดเข้าไปเลยครับ ก็สายสีดำจะอยู่ทางซ้ายมือครับ
สอดขึ้นบนก่อน แล้วค่อยมาติดตัวเนี้ย อันสุดท้ายเนาะ แล้วก็เราจะติดข้างใต้นี่ก่อน
นะครับ
เอาอันนี้ขึ้นข้างบนก่อน
ขึ้นข้างบนนะ นี่ครับ
ไม่ใช่ เขาให้แหย่ลูก ได้ไหม oxza
ไม่ได้ เพราะว่าตรงหนวดกุ้งฮะ นั้น
ไหนไหน ไหนแม่ดูให้ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ประมาณนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้
นะครับ
แล้วก็ติดกาวเลยครับ
ติดกาวเลยนะครับ
ใช้ได้ ผมไม่ดัดแปลง ฉีก ผม ไม่ดีเลย นี่เดียว นี่ครับ
ครับ
แล้วก็ติดเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่จะประกบกันแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็เราก็ติดกาว นะครับ ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
เรามาทำมอเตอร์เลยครับ
ทำมอเตอร์กันเลยครับ แล้วก็ทำการดึงไอ้นี่ออกก่อนนะครับ
ชนวนชนวน เออเออ <laughs>
การแสดงนะครับการแสดงครับ
เอา ของหนู ต้องโอนเงินเขา ยืนตรงกลางแล้วมันจะลง เราเข้าเลย
บอก
มาถึงขั้นตอนพิเศษแล้วอ่ะ
มาถึงขั้นตอนพิเศษแล้วครับก็เรานะครับต่อมาแล้วนะครับเดี๋ยว เรานะครับไปดูปฏิกิริยาที่เราต่อกันเลยครับ โอเคครับอันนี้คือเรือของเราครับแล้วก็เราก็เตรียมฐานมาแล้วนะครับใส่เข้าไปเลย
เมื่อกี้ทำไม่ได้ก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะบอกซา
ใช่ครับเมื่อกี้ทำไม่ได้ โอเคครับเข้าร่องแล้ว เดินครับ
ผิดเส้นผิด
แปว
ผิดผิด
oxza ใส่ผิดหรือเปล่า
เออมันทานจริงเลย ยัดสาย
น่ะมันติดแล้วเมื่อกี้ โอ้
ครับ
ระบบแมนนวลอัตโนมือ <laughs>
นะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูใน การทดลองกันเลยครับ
เราก็จะไปไอ้นั่นอะไปลอยน้ำ
ครับไปลอยน้ำดูครับว่าเขาจะทนไหม
อือฮึ
ฐานนี่ร้อนจีเลยครับ
อือฮึเอาลงใหม่อีกเอาลงใหม่หมุนอีกไหมเอาโชว์ใกล้ๆเพื่อนๆดู โอ้โห
โอ้
ระบบอัตโนมือ
นี่ครับ
เอามาใกล้ๆเพื่อนๆไม่เห็น ว้าว แจ๋วมากเลย โอเคครับ
ครับ ครับ
ก็จะเริ่ม
เรือครับ
โอ้โห โอ้ ไปไหม
ไปแล้วครับไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ดูปลา ปลาตื่นเต้นกันใหญ่ เอามาใหม่ครับ โอ
น่าจะแรงน้อยนะครับเพราะว่าฐานมันไอ้นั่น
้
ฐานมัน
น่าจะอ่อนแล้วเนาะ
อ่อน ตอนที่เราลองอะครับ
เนี่ยเห็นไหม
พอเอาขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้พอเอาลงก็เฉยๆ
โอ้โหไหนดูสิ เนี่ยเร็วแรงอยู่นะ oxza นะ แรงใช้ได้อยู่โอ้โหโอ้โห โอ้ แต่เหมือนแรงของถ่านไม่เยอะเนาะ
ใช่ครับต้องไปซื้อใหม่
เนี่ยเขาก็ไปของเขาอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตึงดึงดึงตึงตึงไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตึงดึงดึงตึงตึง โอ้โห
แล้ว
เรือสำราญไปแล้วนะครับ โอ้โห oxza ชนแล้ว
คน ไปแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว ออกไปขอทั้งก่อน เดี๋ยว ได้ ไปแล้ว
<laughs> ระบบอัตโนมือ ชน โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับว้าว
<laughs> แจ๋ว โอ้ oxza ต้องควบคุมหัวเรือครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่มีหางเสือครับ
เพราะไม่มีหางเสือควบคุม โอ้โห อ้อมสระน้ำเล็กโอ้ดูปลา oxza ปลาตามกันใหญ่เลยครับ
ปลานึกว่าอาหาร
<laughs> oxza มันจะชนแล้วครับ โอ้มีภูเขาหิมะน้ำแข็งนะครับ ไปแล้วครับ
นะครับผมจะลากไปแล้วนะครับ ไปชนบ้านปูแล้วนะ เป็นยังอ่ะ
โอ้โห มันถ่านเขาอ่อนเนาะ oxza เนาะ
นะครับก็พอไปได้ครับ
อือฮึ
เดี๋ยวผมต้องซื้อถ่านมาเล่นใหม่ ครับเดี๋ยว เหมือนว่าทานสีอ่อนแข็ง
เดี๋ยวค่อยไปซื้อถ่านมาเล่นใหม่เนาะเดี๋ยวมันช็อต โอเคครับ เดี๋ยวลองดู นี่ไง โอ้โห ฟึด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 เลยอ่ะ
พอไม่มีน้ำ อันนี้ไม่มีน้ำนะครับ ลองลงใหม่
สนุกไหม
ลงใหม่
มาลอง
วายุติด
oxza มันมีงู <laughs> oxza เห็นงูไหม
ไป
<laughs>
ไปแล้วทีนี้
เห็นงูครับ
สนุกมาก
เราเจองูครับ oxza
ท่านผู้ชม
เห็นไหม เห็นงูไหม
เราเจองู เราเจองูครับ
หัวกระดอยอยู่นั่นนะ
งูเล็กๆ
แต่เขาจะคงไม่ไปทำร้ายนกหรอกเนาะ oxza
น่าจะสงสัยว่าทำไมน้ำกับเชือกแดงจัง
เออ
แล้วก็ออกมาดู ครับ ฝาก ฝาก ฝาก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  ฝากนะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ช่วงนี้โควิดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็อย่ามาลืมอุดหนุนหม้อผมด้วยนะครับ
โอ้โห บ๊ายบาย เดี๋ยวจะพาทำอะไรสนุกสนุกเนาะ
บาย กดไลค์กดแชร์
มาฝากเพื่อนๆใหม่โอเคครับบ๊ายบาย
นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย
ในช่วงที่ต้องอยู่บ้าน ก็ทำอะไรให้สนุกเกิดประโยชน์แล้วกันเนาะใช่ไหมครับ บ๊ายบายครับ
บาย